วันนี้ฉันอยากเล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้แม่คนหนึ่งต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต และมันเริ่มต้นจากความลับที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้รู้ แม่ยายชื่อป้าสี ผู้หญิงใจดีที่รักลูกสาวเหมือนแก้วตาดวงใจ และก็รักลูกเขยเหมือนเป็นลูกชายอีกคน แต่คืนหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ป้าสีกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ เปิดประตูเข้าไปและพบสมุดบัญชีเล่มหนึ่งตกอยู่บนโต๊ะ ชื่อเจ้าของคือลูกเขยของเธอเอง สิ่งที่เห็นข้างในทำให้หัวใจของป้าสีแทบหยุดเต้น เงินที่ลูกสาวส่งให้ใช้ทุกเดือนหายไปไหน ทำไมมีรายการโอนเงินก้อนใหญ่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งซ้ำๆ และผู้หญิงคนนั้นคือใคร ป้าสีรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่แม่คนหนึ่งอยากรู้ แต่มันคือความจริงที่เธอหลีกเลี่ยงไม่ได้ คืนนั้นป้าสีนั่งมองหน้าลูกสาวที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข เธอถามตัวเองว่า ความจริงควรถูกบอกออกไปไหม หรือบางครั้งความรักก็ต้องการเวลาให้ทุกคนได้คิดทบทวนด้วยตัวเอง ป้าสีเลือกเดินเข้าไปหาลูกเขยในเช้าวันถัดมา เธอวางสมุดบัญชีลงบนโต๊ะ ไม่ได้ต่อว่าและไม่ได้โกรธ เพียงถามว่า ถ้าลูกยังรักลูกสาวแม่อยู่ ช่วยตอบแม่ตรงๆว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง คำตอบของลูกเขยในวันนั้น คือจุดเปลี่ยนของทั้งครอบครัว เพราะบางครั้งความลับก็ไม่ใช่สิ่งที่เปิดเผยเพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อให้คนที่เรารักได้มีโอกาสแก้ไขอย่างจริงใจ และเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความจริงอาจเจ็บปวดแต่ความเงียบที่ไม่ซื่อสัตย์ทำร้ายยิ่งกว่า หากคุณอยากรู้ว่าลูกเขยตอบว่าอะไร และเรื่องนี้ลงเอยอย่างไร มุติกระดาษหัวเหลี่ยมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และรอชมตอนต่อไป เรื่องราวแบบนี้ฉันจะเล่าให้ฟังอีกแน่นอนค่ะ